อนุชานามิภิกขเว สักกายนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ โยปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โยโขวกลิธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติ อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ ยะทิทัง อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาระปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง สลายตนะปัจจยา ผัสโส ผัสสะปัจจยา เวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง อุปาทานะปัจจยา ภโว ภวะปัจจยา ชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายะตเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติ